เรื่อง เสี่ยงกู่จากครูใหญ่ เนื่องจากในยุคปัจจุบัน เอ ไอ ได้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยยกระดับการเรียนรู้ การทำงาน และยังสามารถช่วยลดภาระการทำงานของครู จึงได้นำนโยบายสำคัญสำหรับการใช้งาน เอ ไอ ที่ช่วยลดภาระการทำงานดังนี้ หนึ่ง ChatGPT ช่วยในการทำงานเอกสาร ส่งเสริมการใช้งานเพื่อการเรียนรู้ การเขียนและการสื่อสาร และยังสร้างบทความต่างๆ ได้ตามความต้องการของผู้ใช้ สอง Midjourney ช่วยในการสร้างรูปภาพประกอบอย่างสร้างสรรค์ และสามารถสร้างเป็นสื่อการเรียนการสอนได้อย่างสร้างสรรค์ สาม D A Smart Siri Face Recognition เป็น เอ ไอ ช่วยในเรื่องความปลอดภัยภายในองค์กร สามารถจดจำใบหน้าได้อย่างแม่นยำ และมีการแจ้งเตือนแบบ Real Time สี่ Notion เอ ไอ ช่วยสรุปบทความ บันทึกข้อความ หรือบันทึกการประชุมให้สั้นกระชับ เข้าใจง่าย และสร้างเนื้อหาใหม่ เช่น บทความหรือไอเดียใหม่เบื้องต้น ห้า Runway เอ ไอ ช่วยให้ผู้ใช้ปรับปรุงวิดีโอของตนเองได้อย่างรวดเร็ว ด้วยเอฟเฟกต์ฟิลเตอร์ และ Overlay ที่หลากหลาย หก Eleven Labs ใช้ประโยชน์จากโมเดลการเรียนรู้ของเครื่องจักรขั้นสูง เพื่อสร้างเสียงที่สมจริงและฟังดูเป็นธรรมชาติ จากข้อความที่เขียน หรือแม้แต่จากเสียงหนึ่งไปยังอีกเสียงหนึ่ง เอ ไอ ควรเป็นผู้ช่วยไม่ใช่ผู้แทน ใช้อย่างมีวิจารณญาณ ยึดหลักจริยธรรม และอยู่ภายใต้การควบคุมอย่างเหมาะสม เพราะ เอ ไอ ไม่ใช่ความหมายของชีวิต